กันด้วยเรื่องของการเลือกตั้งนะคะที่จะมีขึ้น ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะช่วงนี้บรรดาผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมเอ่ยผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกกรุงเทพมหานครก็หาเสียงกันอย่างเต็มที่เสาไหนอย่าได้ว่างนะคะเพราะจะมีป้ายไปติดนะคะดูจนลานตาไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเข้ามากรุงเทพในช่วงเวลานี้เนี่ยท่านจะเห็นนะคะมีแผ่นป้ายติดเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครนะคะ <laughs> เบอร์อะไรกันบ้างนะคะก็เอาเป็นว่าป้ายเหล่านี้เนี่ยก็เกิดมีการนะคะเสียหายเกิดขึ้น มีการร้องเรียนนะคะจาก คุณโดโดยุทธพิชัย ชาญเลขา คนนี้เป็นนักแสดงค่ะแล้วก็จะมาเป็นนักการเมืองนะคะลงสมัครรับเลือกตั้งสกในเขตวัฒนาคุณโดโดยุทธพิชัยเนี่ยนะคะก็ไปเข้าแจ้งความกรณีป้ายหาเสียงนั้นถูกทำลายเป็นจำนวนมากนะคะเมื่อตอนบ่ายนี้เองค่ะโดโดยุทธพิชัยชาญเลขานะคะดารานักแสดงผู้สมัครหมายเลขสองนะคะเขตเลือกตั้งสก เขตวัฒนาพร้อมกับทนายความค่ะเดินทางไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกภากรทิพย์พิลารองสารวัตรสอบสวนสน.ทองหล่อกรณีที่ป้ายหาเสียงถูกทำลายเป็นจำนวนมากพร้อมกับนำหลักฐานป้ายที่ถูกทำลายมาให้ไว้เป็นหลักฐานนายยุทธพิชัยนั้นบอกว่า สองสาม วันที่ผ่านมาป้ายหาเสียงของตนเองมูลค่าป้ายละประมาณห้าร้อยบาทเป็นรูปภาพตนคู่กับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครผู้ว่ากทมกลุ่มรักกรุงเทพถูกกรีดเจาะใบหน้าเป็นรูโบ บางป้ายถูกกรีดทิ้งทั้งแผ่นแล้วก็ล้มป้ายทิ้งไว้เหตุเกิดบนถนนสุขุมวิทนะคะนอกจากนี้ยังมีอีกในซอยสุขุมวิทห้าสิบห้าหรือว่าซอยทองหล่อ แล้วก็ อยู่บริเวณแถวแยกอโศกเพชรเนี่ยนะคะเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็น <coughs> ขออภัยค่ะเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขากระทำหรือไม่ก็เลยต้องการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะไปสืบหาคนร้ายเพื่อหาความจริงค่ะการเลือกตั้งสกเขตวัฒนามีคู่แข่งรวมทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน ในเรื่องนี้ทางร้อยตำรวจเอกสุภากรบอกว่าเบื้องต้นจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ประสานฝ่ายสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ